仮面ライダー
สวัสดีครับวันนี้
スーパークライマックスヒーローズ。
อันนี้เป็นเกมมาสไรเดอร์นะครับ เป็นเกมของมือถือนะครับ นี่นะครับ เป็นเกมมือถือนะครับ
ヒーローズモードだ。アーケードモード。
อันนี้ผมเอาปุ่มออกนะครับ
アーケードモードだ。
เพื่อให้น้องๆพี่ๆได้อันชมกันแบบเต็มครับ ไม่มีปุ่มบัง ผมก็ใช้การจำเอานะครับ มีน้องคนหนึ่งขอให้มาเล่นฮิบิกินะครับ ผมก็จะลองเล่น ผมก็ไม่ค่อยได้ ผมไม่ค่อยชอบเรื่องฮิบิกิเท่าไหร่นะครับ ฮิบิกิ น่าจะเป็นตัวยักษ์ ยักษ์ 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 ไหนวะ โอ้เจอละ ขอตั้งค่าปุ่มแป๊บหนึ่งนะครับ ขอให้มันสักหกเปอร์เซ็นต์ก็พอครับ นี่จะเป็นตัวฮิบิกิ รอบแรกขอเอาเป็นร่างนี้ก่อนนะครับนะครับ ผมจะขอเก็บถ้าไม่ตายไปใช้รอบสองแล้วกันนะครับ นี่คือร่างสีแดง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับมันชื่ออะไร รอบสองเริ่มแล้วครับ ตีกลองซะหน่อยแล้ว ผมเจอกับ ดีเฮดกับอะไรวะ ตัวหนึ่งเป็นฮิบิกิ อันนี้ผมปรับกราฟิกลงนิดนึงนะครับ แต่ขอโทษทีครับ มันไม่ค่อยชัด นี่กดกดถ้าไม่ตายแล้วโอ้กันได้ครับ ตัวนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะในความคิดผม สำหรับเกมนี้นะครับแต่ในหนังไม่รู้จะเก่งหรือเปล่า ขอตั้งแป๊บนึงครับ เพราะปุ่มมันน่าจะบัง เจอกับแบ็คนะครับมาสไรเดอร์แบ็ค น่าจะเป็นตอนเด็กๆผมเคยได้ดูอยู่ครับ รอบที่แล้วไม่ได้ใช้ทำไม่ตายรอบนี้ขอใช้แล้วกันนะครับ กดงานนี้หนึ่งกด B กับ X พร้อมกันนะครับ ถ้าไม่ตายกด B กับ X พร้อมกัน นี่เป็นร่างที่ผมเลือกมาร่างสีแดง โอ้ สั่นนะหน้าสั่นแล้วครับโอ้ เท่นะครับ มีโพสท่าตอนจบ เรียกรอบนึงนะครับ ผมพยายามจะไม่ใช้ท่าเดิมๆนะครับ เฮ้ยโดน นี่ครับโดนถ้าไม่ตายแบ็คแล้วครับ ไรเดอร์พันเห็นไหมวะ อ๋อ คิก อ๋อ เนี่ยอ๋อ อ๋อ นี่ มีโพท่าด้วย รอบที่แล้วใช้ทำไม่ตายแล้วรอบนี้ขอไม่ใช้อะไรกันแล้ว นี่ เหมือนจะเปลี่ยนท่าใหม่นะครับนะครับปล่อยไฟ แล้วก็เพิ่ม damage นิดนึง เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนตัวหน่อยครับเปลี่ยนเป็นท่าอื่นนะครับ ก็ฮิบิกิเหมือนเดิมนะครับแต่เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นร่างอื่นนะครับเพราะรอบหนึ่งมันเปลี่ยนได้แค่ร่างเดียว เจอกับ เอสเจอเอกับตัวอะไรวะ น่าจะมาจากซีรีส์ของมาสไรเดอร์ อิกิอากิโตะนี่แหละใช่ไหม เอออากิโตะไม่ใช่คาบุโตะ เดี๋ยวผมขอใช้ร่างธรรมดานี้จบ จบรอบแรกก่อนนะครับ คอมโบก็ง่ายๆครับ นี่ครับ กดตัวนี้ไป เฮ้ย เปลี่ยนตัวมันจะโกงนิดนึงครับ เฉพาะเปลี่ยนตอนเปลี่ยนตัวตอนเปลี่ยนตัวลงมามันจะทำ damage รุนแรงมากครับ นี่คือมาสไรเดอร์ฮิบิกิสำหรับรุ่นเก่าๆนะครับ ตอนเด็กๆผมชอบมากนะฮิบิกิ ผมชอบตรงนกนี่แหละครับ มันจะมีนกอะไรเนี่ยปู ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่เป็นร่าง ร่างอะไรไม่รู้ครับผม น่าจะเคยเห็นคุ้นๆใน The Movie โหดนะครับร่างนี้ น่าจะเปลี่ยนเป็นมีดเป็นขุยอะไรนี่แหละครับผม ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอ้โห ทุบได้รัวๆเลยครับ อืมทำไม่ตายแล้ว อ๋อ โอ้โห ดาบ ทำมันจะฟันไกลขนาดนี้ โอ้ กระบองยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ อยู่ข้างติดอยู่ข้างหลังสองอัน perfect นี่คือไม่โดน damage นะขอ สู้อีกรอบหนึ่งแล้วกันครับ เฮ้ย มาจากเรื่องเดียวกันนี่หว่า สู้กันที่หอคอยของ คิบะ กับเดอะบี ฮิบิกิกับคา ทิกคาติกนี่แหละ ถ้าใครรู้วิธีชาร์จพลังก็บอกผมเลยนะครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ อันนี้ไปแดก เฮ้ย อืม อืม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 ทุบทุบทุบ ผมก็ไม่อยากใช้ท่าเดิมๆเหมือนกันนะครับ ผมก็จะลองเปลี่ยนท่าใหม่ๆดู หุยคอกอัพ เฮ้ย <laughs> มึงคอกอัพแล้วไม่ทำอะไรหรือ อืมไปแดก คอกอัพแล้วไม่ทำอะไรเหรอ อืม ฮิบิโชโก ชินคอสซี่โอ้ยมันกันได้แล้ว ก็ประมาณนี้ครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ